กราบสวัสดีค่ะ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง สุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube โจพารวย ค่ะ คลิปนี้เป็นของแฟนอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ แฟนอาจารย์เซียนขา อู้ ฝันดีอยู่ด้วยค่ะ แฟนอาจารย์ ฝันดีมากๆเนาะค่ะ แล้วก็มีรถเข้ามาไหว้ปู่เนาะค่ะเพิ่นมาจากประเทศเยอรมันไหมค่ะ มาไหว้ปู่พร้อมเนาะ ก็หลังจากคุยกับแฟนจานเส้นขาเนาะค่ะก็คุยทุกมื้อค่ะ คุยกับเพิ่นอยู่ซุมื้อนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าล่าสุดเนาะค่ะ เดี๋ยวสิเว้าฝันให้ฟังเนาะ สิเว้าความฝันให้ฟัง เออขอแจ้งข่าวก่อนเนาะค่ะแจ้งข่าวก่อน วันที่สามสิบนี่ไหมค่ะวันที่สามสิบ กันยายนสองห้าหกเจ็ด อาจารย์เส้นขากับแฟนจะเดินทางไปทำบุญนะคะ ทำบุญ ถวายเพถวายพระเนาะค่ะเลี้ยงเลี้ยงพระเพราะว่าวัดมีงานเนาะค่ะวัดนี้ก็คือ เดี๋ยวเด้อ เป็นวัดที่ครูบาอาจารย์ของอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ เป็นวัดครูบาอาจารย์ของอาจารย์เซียนขาเพิ่น ได้มรณภาพตั้งแต่ปีที่แล้วล่ะค่ะเพิ่นมรณภาพตั้งแต่ปีที่แล้ว เนาะค่ะ เดี๋ยวเด้อบางถ้าบางในกลุ่มเนาะค่ะถ้าแม่นอยู่ในกลุ่มบางท่านก็สิพอทราบแล้ว เนาะ อ่า วันที่สามสิบทำบุญ ครบรอบหนึ่งปีของหลวงปู่ป้อเนาะค่ะ อยู่ วัดบ้านเมยเนาะค่ะวัดบ้านเมยตำบลดงล้ออำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ คือว่าเพิ่นมรณภาพแล้วเนาะค่ะตอนมรณภาพนี่เพิ่นอายุเก้าสิบสองปี แต่ว่าปีนี้ก็จะเป็นปีที่ครบเก้าสิบสามเนาะค่ะ FC ฟังดีเด้อ มีความหมายเนี่ยเพราะว่าอย่างหลวงปู่วันชัยเนาะค่ะครบหนึ่งปีสองเดือน หลวงปู่วันชัยอายุเจ็ดสิบสามปี แล้วก็จุดธูปได้เจ็ดสองเนาะค่ะ เจ็ดสองตรงกลางเพิ่นว่าขันบ่มีเลขเก่าศูนย์ใส่เพิ่นว่าสิเนาะ แอดก็ได้เขียนให้อยู่ดิค่ะนี่ อันนี้แอดได้เขียนให้อยู่อันนี้คือกรณีของ ธูป กรณีธูปของหลวงปู่วันชัยธูปจุดได้เจ็ดกับสองเนาะค่ะ นี่ เจ็ดกับสองตรงกลางนี่ว่างๆเนาะค่ะเพิ่นว่าขันบ่นั่นบางคนก็เห็นเป็นเจ็ดสามสองเนาะค่ะเพิ่นว่าเอาศูนย์ใส่แอดก็เลยเขียนให้เจ็ด เจ็ดสามซ้ายมือแล้วก็ข้างล่างข้างขวามือก็เป็นศูนย์เนาะค่ะเมื่อนั่นลาวลาวออกเนาะค่ะ เจ็ดศูนย์สามนะคะ ข้างล่างออกสองเจ็ดศูนย์สามนะคะอันนี้ เลขธูปของหลวงปู่วันชัยก็มีความหมายอยู่เนาะค่ะ แต่ว่างวดนี้ก็จะเดินทางไปวันที่สามสิบกับหลวงปู่ป้อซึ่งเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงชื่อเสียงเพิ่นก็โด่งดังอยู่พอสมควรนะคะแต่ว่าเป็นครูบาอาจารย์ของอาจารย์เซียนขาที่เพิ่นเคารพนับถือมาดนมานานแล้วเนาะค่ะ เคารพนับถือมา มานานแล้วตั้งแต่ บ่ทันได้เสียอ่ายังบ่ทันได้มรณภาพ ก็เลยขอแจ้งข่าวก่อนนะคะ วันที่สามสิบ กันยายนสองห้าหกเจ็ดอาจารย์เซียนขาจะ ไปทำบุญ ครบหนึ่งปีนะคะ ครบหนึ่งปีที่มรณภาพ ก็คือที่วัดบ้านเมยตำบลดงล้ออำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะแต่ว่าอาจารย์ก็ได้อัฐิปู่มาไว้มาไว้ที่บ้านก็เอาไว้กราบไหว้บูชาอยู่เนาะค่ะ แต่ว่าเมื่อนั่นเนาะค่ะธูปที่ขอหลวงปู่ป้อที่อยู่บ้านไปค่ะ ธูปที่ขอหลวงปู่ป้ออันนี้ลายมืออ่ะนั่นแนะนำพ่อจะแอด จดอ่านคนเดียวเนาะค่ะจุดได้เจ็ดเก้าห้าเนาะค่ะ เจ็ดเก้าห้าปรากฏว่าเลขเล่าออกสี่ห้าเก้าหกเนาะ เมื่อนั้นโอ้ยขันแม่นว่า อ่า เจ็ดเป็นเจ็ดเป็นหกเนาะค่ะแตกสามโตเนาะค่ะ แต้มเดียวเนาะเพราะว่าเก้าห้าห้าเก้าลาววันนั้นเนาะปิดลับไปค่ะส้นดัง เก้าห้าเพิ่นเลยให้มาอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะเพิ่นก็เลยเอาหกมาใส่แทน เป็นห้าเก้าหกเล่าซุมื้อนี้ก็สิเป็นไทยไปทุกคณะ แล้วมีจ่ายเครื่องมีจ่ายเต็มเนาะค่ะก็แล้วก็มีโตปิดลับคือกัน แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่ก็ปู่ชอบ ว่ายน้ำว่ายน้ำเนาะค่ะว่ายน้ำข้ามโขงไปเล่นน้ำฝั่งเพื่อนบ้าน ตลอดเนาะค่ะ แนวทาง แต่ว่าอาจารย์ว่ากะสิ ไปจุดธูปให้ เอฟ ซี อยู่คือเก่าเนาะค่ะก็เหมือนเดิมเนาะค่ะเหมือนเดิมก็คือน้ำถวายหนึ่งร้อยแพ็คแล้วก็ อ่า เลี้ยงพระเนาะค่ะมีอาหาร ไป เลี้ยงพระแล้วก็ไปทำบุญโรงทานเหมือนเดิม คือกันกับที่ไปทำทำบุญให้หลวงปู่วันชัย ที่วัดป่าธรรมสิทธิ์เหมือนเดิมแล้วก็จะขอแนวทางเนาะค่ะ ก็ แฟนอาจารย์ว่าจะให้อาจารย์ขอร้องให้อาจารย์จุดธูป ที่วัดเพิ่นเนาะค่ะวันที่สามสิบ ขอจุดธูปให้แน่เนาะค่ะก่อน สิไปรัฐบาลไทยหรือจะมาเพื่อนบ้านตอนแรกเพราะว่าวันวันจันทร์เนาะค่ะวันวันจันทร์ที่สามสิบเนี่ย จะมีเพื่อนบ้านเนาะค่ะ มีเล่าพัฒนา ก็สิได้ขอปู เอามาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคน ไผอยากได้บ่ค่ะอยากได้บ่เลขธูปนะเลขธูปที่อาจารย์จะไปจุดขอ ที่วัดป่าเอ้ยที่วัดหลวงปู่ ป้อ วัดหลวงปู่ป้อ แต่ว่า อันนี้จุดที่วัดนี่คือเป็นจุดครั้งแรกเลยค่ะจุดขอครั้งแรกอยู่วัดซึ่งอาจารย์ก็บ่เคยขอเนาะค่ะแต่ว่าขออยู่บ้านเกือบแตกสามตัวเนาะค่ะ อันนี้ไปทำบุญให้เพิ่นด้วยเนาะค่ะเดินทางไปทำบุญให้เพิ่น ก็คือวันที่สามสิบช่วงเช้าอาจารย์สิจุดให้ก็บ่น่าจะเกินเที่ยงเนาะค่ะบ่น่าจะเกินเที่ยงสำหรับผู้ใดอยากได้เลขธูปของ อาจารย์เซียนขา กับแฟนจันทร์ที่จะเดินทางไปทำบุญที่วัดบ้านเมย ให้ครูบาอาจารย์ของเพิ่นเนาะค่ะหลวงปู่ป้อถ้าคนจังหวัดกาฬสินธุ์จะรู้จักดีเนาะค่ะ คนหลวงอ่าคนจังหวัดกาฬสินธุ์จะรู้จัก อ่าวัดนี้ดีเพราะว่า หลวงปู่ป้อนี่เพิ่นเป็นพระเกจิแล้วก็มีวิชาอาคมเนาะค่ะ พอสมควรแล้วก็ ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นก็หลายคือกัน เนาะ ก็แจ้งข่าวไผอยากร่วมสร้างน้ำทำบุญกับอาจารย์เซียนขา ที่จะเดินทางไปทำบุญวันที่สามสิบนี่ ก็ร่วมบุญได้คือเก่าเนาะค่ะบัญชีเก่าของคุณดวงจันทร์มัชมณฑล บัญชีเดิมนะคะแต่ว่าน้ำนี่เห็นแฟนจันว่าสิบ่แก่สิบ่ขนไปจากจังหวัด ที่เพิ่นอยู่เนาะค่ะสิบ่ขนไป สิไปเอาอยู่ สิไปค้นเอาอยู่อ่าอำเภอกำมะลาไสยเนาะค่ะน้ำร้อยแพ็คเพราะว่ามันหนักรถเพิ่นว่า มันหนักรถก็สิได้ไปเอาอยู่พุ่นเลยจังซี่แม่ค่ะเอาอยู่พุ่นขึ้นรถให้เพิ่นเลยมันจังบ่ขนไกลจังบ่หนักรถเพิ่นเพิ่นว่า เนาะค่ะ แล้วก็มีอาหารไปทำเพิ่นก็เฮ็ดโรงทานอาหาร ไป แจกทำทานคือกันคือเก่าเนาะค่ะเหมือนเดิม แต่ว่าเลขธูปอาจารย์นี่สังเกตเบิ่งเนาะ ไปขอหม่องใดนี่อุ้ยเพื่อนบ้านนี่ แตกสนั่นหวั่นไหวเนาะค่ะบ่แม่นว่าทั้งอ่า ห้าน้อยเนาะค่ะไปน้อยนี่ก็ไปดีแท้ๆนี่ไปทั้งสามตัวบนน้อยก็ได้ไปบ่อยมากๆที่แอดสังเกตเบิ่งแล้วก็เพื่อนบ้าน ก็มาแล้วก็ไปแล้วเนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้เลขธูปนะคะพิมพ์คำว่ารอนะกดคำว่ารอคอมเมนต์หน่อยเด้อค่ะรอเลขธูปวันที่สามสิบนี่กดคำว่ารอไว้เนาะค่ะ อยากร่วมสร้างน้ำทำบุญกะร่วมได้เลยเนาะค่ะบางท่านบางคนยังบ่มีโอกาสแม้แต่จะได้ไปวัดไปว่าเนาะค่ะพอติดภารกิจการงานเนาะยังกับคนละห้าบาทสิบบาทร่วมได้เด้อค่ะพ่อเพิ่นเฮ็ดบุญแล้วทำบุญแล้วช่วงบ่ายๆก็ยกมือสาธุเอาเนาะค่ะต้องสาธุเด้อจังสิได้รับบุญ ต้องยกมือสาธุแล้วกล่าวคำว่ายกมือแล้วก็กล่าวคำว่าสาธุด้วย จะได้บุญเนาะค่ะจังสิได้บุญเด้อ FC เด้อคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ อันนี้ก็ เป็นการบอกข่าวเนาะค่ะบอกข่าวก่อนแล้วก็มีความฝันเนาะค่ะแนวทางความฝันของแฟนอาจารย์เซียนขา เพิ่นฝันว่าจังซี่เนาะค่ะอันนี้ อันนี้แฟนอาจารย์เว้าสู่ฟังว่า อาจารย์เซียนขาอันนี้เพิ่นบ่ได้บอกหวยเด้อค่ะอาจารย์เซียนขาบ่ได้บอกหวยบอกเลขเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่า อ่าเพิ่นไปทำบุญกับแฟนนี่ล่ะอาจารย์เซียนขาฝันนี่นี่เพิ่นฝันว่าไปทำบุญกับแฟนเพิ่นนั่นนะ บัดนี้ ก็ไปเจอปลาแล้วก็ไปเห็นปลาตัวบักใหญ่หนึ่งว่ายน้ำอยู่ซั่น บัดนี้เทิงอันแฟนอาจารย์เพิ่นอยากได้ปลาแหมปลามันตัวใหญ่ๆส่ำคนนี่ล่ะ ปลาตัวใหญ่ส่ำคนนี่ล่ะ เนาะค่ะ แต่ว่าแฟนอาจารย์นั่นเพิ่นอยากได้อาจารย์ก็ว่าบ่ต้องเอาดอกอย่าอย่าไปอย่าไปเอานะแฟนอาจารย์ว่าบ่ต้องเอาแต่ว่า ตัวแฟนอาจารย์นี่เพิ่นอยากได้ปลาตัวนี้เป็นปลาซ่อนเนาะค่ะปลาซ่อนตัวบักใหญ่หนึ่งซั่นตัวใหญ่ใหญ่เท่าคนเลย บัดนี้เพิ่นแฟนอาจารย์ก็เลยโดดลงไปคุบเอาปลานะคะ คุบลงไปจับเอาปลา ก็ปรากฏว่าจับแล้วก็ลุยปุ๊ดจับแล้วก็ลุยปุ๊ดเนาะค่ะจับแล้วก็ สะบัดแต่ละรอบเนี่ยโอ้ย <laughs> สะบัดแต่ละรอบนี่ก็อัน แผลแดดๆไปเนาะค่ะ จับไปจับมา ปรากฏว่าปลาตัวนั้นมาทับแฟนอาจารย์ตายไหมคะ ในความฝันมันจะตัดเป็นภาพภาพเนาะเป็นภาพเป็นช็อตๆเนาะ เพิ่นว่าจับปลาแต่เพิ่นก็ได้จับได้กอดเนาะค่ะได้กอดเอาปลาอยู่ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วปลาตัวนั้นก็ทับแฟนเพิ่นเสียชีวิตแฟนอาจารย์เนาะค่ะแฟนอาจารย์อายุแฟนอาจารย์ก็คือสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกเนาะค่ะ นี่ อายุแฟนอาจารย์เซียนขาสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกอันนี้แอดเล่าความฝันให้ฟังเด้อบ่อาจารย์ว่าบ่ได้บอกเลขเด้อค่ะแต่แปลเป็นเว้าความฝันให้ฟังซื่อๆอันนี้แอดมาตีเอาเนาะค่ะมาตีเอากับแฟนอาจารย์แฟนอาจารย์ว่าเอ้าอายุก็ สี่สิบห้าสี่สิบหกเนาะค่ะซึ่งก็ไปลาวมื้อวันใด ไปลาววันพุธแล้วเนาะลาววันพุธน่ะออกสี่สิบห้าออกสี่ห้า ออกสี่ห้า หกเก้าป่ะ หรือสี่ห้าเก้าหกนั่นล่ะ นั่นล่ะ แต่ว่าฝันนี่ก็คือฝันตั้งแต่วันพุธพุ่นละเด้อ เอฟ ซี เอามาเว้าให้ฟังก่อนเนาะค่ะเพิ่นก็ เกิดวันที่ยี่สิบเจ็ดเด้อค่ะแฟนจันเซียนขาเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็ไปลาวเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเจ็ดสองสองเจ็ด พร้อมกับแนวทางตัวเลขนี่ล่ะเลขธูปนี่ล่ะไปแล้วเจ็ดสองอะไร แฟนจันเซียนขามันเกิดวันที่ยี่สิบเจ็ด วันนี้ เลข พ่อสอเออพ่อสอแฟนอาจารย์ก็คือ สองสองนี่ค่ะ พ่อสอสอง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 นี่บ่ทันได้ออกนะบ่ทันได้มา ฝันว่าแฟนเพิ่นเสียชีวิตเนาะคันผู้หญิงเสียชีวิตนี่ผู้หญิงก็น้ำสี่แม่นบ่ซี่ ผู้หญิงน้ำสี่เสียชีวิตก็สิศูนย์แม่นบ่สี่ศูนย์ศูนย์สี่มันก็สิมาตรงกับ เลขที่ปู่ให้ไว้แม่นบ่คะนี่ ปู่เพิ่นให้ไว้สี่ศูนย์ศูนย์สี่นี่แหม ให้ไว้ต่องวดแหม ต่องวดที่ว่าปู่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นอันนี้แอดพูดอยู่ประจำเนาะพูดบ่อยๆ ให้แต่ต่อมือหลังจากเลขออก ปู่ ผู้หญิงคนนั้นฝากกระดาษใบน้อยๆให้ปู่ บอกว่า ฝากให้เพิ่นโทรหาเด้อโทรให้ได้เด้อสั่น เลขเบอร์โทรก็คือศูนย์สี่หกนะคะ แล้วก็ เก้าหนึ่งเลขสองตัวคือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งกับหกหนึ่งก็สิเป็นตัวเดียวกันเนาะ นี่ค่ะ ต่องวดก็ยังคงเดิม นะคะแต่ว่าเมื่อนั้นก็ไปห้าน้อยน่ะดีค่ะเมื่อก่อนเมื่อใดนี่ล่ะเข้าห้าน้อยที่เก้าหนึ่งเนาะค่ะ รถทะเบียนที่มาจอดมือแรกก็คือทะเบียนหกศูนย์สี่สี่เนาะค่ะหกศูนย์สี่สี่กลับไปเพื่อนบ้านแล้วคือหกสี่สี่สามตัวนี้ไปแล้วเนาะค่ะ ไปเรียบร้อยแล้วก็สี่หกกลับไปเพื่อนบ้านแล้ว อันนี้ก็ไปเพื่อนบ้านแล้วเนาะค่ะข้ามโค้งไป ลาวเนาะค่ะ เลขธูปหลวงปู่วันชัยนี่ ก็ไปลาวเพื่อนไปเพื่อนบ้านแล้วเนาะค่ะนี่ก็บ่แน่เนาะค่ะ จะมารัฐบาลไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ บอกบ่ได้คือกันเนาะค่ะ เป็น แนวทางเนาะค่ะแอดเป็นเพียงสื่อกลางแนวทางเอามาฝาก เอฟ ซี เอ้าบัดนี้เมื่อคืนนี่สดๆเนาะค่ะเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่อาจารย์เซียนขาโอ้บ่แม่นค่ะเมื่อคืนนี่แฟนสนอกแฟนอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะเพิ่นฝันเพิ่นฝันว่าอิหยังก่อนเพิ่นฝันว่ามีมีพระมีพระมาเขียนใส่หน้าผากให้เพิ่นเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อสิเอาให้เบิ่งพระมาเขียนใส่หน้าผากให้เพิ่น <laughs> นี่ค่ะเพิ่นเขียนใส่มาเขียบ <laughs> เราสว่างเต็มที่กันนะคะนี่ค่ะพระมาเขียนใส่หน้าผากให้เพิ่นเพิ่นว่าจำได้ประมาณนี้แล้วค่ะวันนี้ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดช่วงสิเที่ยงนี่แหละค่ะใกล้ๆเที่ยงกันแล้วเนาะแอดทำคลิปอยู่นี่ใกล้เที่ยงแล้วเห็นบ่ค่ะสามเก้าหกสี่เนาะค่ะมาเขียนใส่หน้าผากให้สามเพิ่นว่าจำได้ครับค่ายครับค่าอยู่เลขก็สิประมาณนี้เนาะค่ะอันนี้เอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะค่ะน้อยๆทั้งหลายก็ได้เนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะหกสี่ก็ยังมีมาซ้นกันอีกอยู่เนาะนี่หกอันนี้เป็นหกสี่อันนี้มันเป็นสี่หกนะคะอันนี้เพิ่นเป็นสามเก้าหกสี่ว่าซั่นสี่หกหกสี่เพิ่นมาซ้นกันก็นี่เนาะอันนี้เพิ่นฝันเนาะค่ะเป็นพระมาเขียนใส่หน้าผากให้เมื่อคืนนี่เนาะเมื่อคืนแต่ว่าเมื่อที่เว้าคลิปนี่ก็คือวันที่ยี่สิบแปดเนาะค่ะยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเจ็ดนะคะนี่สามเก้าหกสี่นี่แหละค่ะอันนี้คือคือพระมาเขียนให้ใส่หน้าผากเนาะค่ะใส่หน้าผากเพิ่นก็เลยไม่เขียนใส่ให้มาเขียบ <laughs> ภาษาอีสานน้อยหนาเรียกมาเขียบเด้อค่ะนี่ค่ะสามเก้าหกสี่เนาะค่ะเผื่อว่าเอาเว้าให้ฟังเนาะค่ะเดี๋ยวสิหาว่าเลขหลายตัวเลขหลายตัวก็เอาไปจัดเพื่อนบ้านก่อนเนาะค่ะเพื่อนบ้านผู้ที่ชอบเพื่อนบ้านเนาะค่ะเอาไปเป็นแนวทางนะคะในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยชอบกะจังเอาเนาะค่ะบ่ชอบกะผ่านไปเนาะเพิ่นฝันแบบใดแอดก็สิมาเว้าสู่ฟังจังซี่เนาะค่ะแล้วก็เมื่อวานนี่เนาะค่ะมีทะเบียนรถเอ้าเพิ่นมาจากจังหวัดมาจากประเทศเนี่ยค่ะเพิ่นเดินทางมาจากประเทศเยอรมันเนาะอันนี้เพิ่นเดินทางมาจากประเทศเยอรมันเพิ่นมาไหว้ปู่แม่ค่ะเดี๋ยวเด้อเพิ่นมาไหว้ปู่เนาะทะเบียนรถของเพิ่นที่เขามาไหว้ปู่เมื่อวานนี่แอดไลฟ์สดไปช่วง อ่าหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งนะประมาณ ไล่แค่สิบนาทีสิบนาทีเศษๆนี่แหละค่ะ พอยันบ่ทันเนาะหามันออกมาจังสิเนาะหนึ่งกับมาอยู่ด้วยค่ะ ประมาณ สามหนึ่งหกหนึ่งอ่ะเลขธูป เลขธูปที่มาจากประเทศเยอรมันเนาะค่ะนี่ ทะเบียนรถสามหนึ่งหกหนึ่งค่ะ บัดนี้เฮามาเบิ่งเนาะสามหนึ่งหกหนึ่งคือมาตรงกันกับเลขตัวนี้แม่ค่ะนี่แม่น ที่เพิ่นอันที่เพิ่นให้มาไว้แต่ต้องงวดแม่ค่ะนี่ นี่สามหนึ่งหกหนึ่งเนาะค่ะทะเบียนรถอันนี้เลขเก้าหนึ่ง เอา หกกับเก้าเบ่งใดกลับหัวกลับหางลง กลับหัวลงก็สิเป็น หกเป็นเก้าไว้ซี่นี่เห็นบ่ นี่ ทะเบียนรถพี่เพิ่นขับเขามาไหว้ปู่มือว่านนี่ตรงกับวันที่ยี่สิบเจ็ดช่วงบ่ายสามโมงเย็นเนาะค่ะบ่ายสามโมงเย็นทะเบียนรถคันนี้ขับเข้ามาไหว้ปู่สีเงินนาคราชสามหนึ่ง หกหนึ่งค่ะขออภัยค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นก็มาจอดหน้าปู่เนาะค่ะ เลขท้ายอันนี้ อันนี้เลขด้านหลังรถเนาะ เพิ่นมาไหว้สามหนึ่งหกหนึ่งนะคะ ซึ่งก็มาตรงกับตัวนี้แม่ค่ะตรงกับเลขที่เพิ่นให้ไว้แล้วเก้าหนึ่งเพียงแต่ว่า หกกับเก้าต้องกลับหัวลงเนาะค่ะนี่เด้อ นี่ เอาแอดสิขออนุญาตเขียนให้เนาะค่ะ ทะเบียนรถคันที่สอง ทะเบียนรถคันที่สองเนาะค่ะ ทะเบียนรถคันนี้ ครับเข้ามาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ ก็คือ สามหนึ่งหกหนึ่ง สามหนึ่งหกหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าเป็นหยังแอดต้องเขียนเพราะว่า เลขทะเบียนรถแต่ละคันที่เขามาไหว้ก็จะมีความหมายเนาะค่ะมีความหมาย มีนัยยะสำคัญอยู่ค่ะ คือจัง คันที่หกศูนย์สี่สี่นี่เพิ่นกลับไปเพื่อนบ้านทั้งสามตัวเลยเนาะค่ะ ออกหกสี่สี่ไปแล้วเนาะค่ะ ไปลาวพัฒนาไปเพื่อนบ้านเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี่เพื่อนมาดิค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือทะเบียนรถคันที่สองเนาะค่ะคันที่สองที่เขามาเนาะค่ะ อันนี้คันที่หนึ่ง อันนี้คันที่สอง นี่ค่ะ คันที่หนึ่งมีคันที่สองกับสามหนึ่งหกหนึ่งนะคะเมื่อวานนี่ ปกติขันมาท่านด่วนจังสี่กะสิบ่ทันได้คอยออกเนาะค่ะอย่าลืมเด้อเอาไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้เนาะค่ะแนวทาง เพราะว่าเพิ่นกะมาครั้งแรกรถคันไหน ทะเบียนรถคันไหนที่เข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะจะ ไปออก ตลอดเนาะค่ะ ถ้าบ่ไปรัฐบาลไทยกลับไปเพื่อนบ้าน คือจังอันนี้ไปลาวงวดนั้นสามตัวแตกหกสี่สี่เนาะค่ะ งวดนี้เมื่อวานนี่เขามาทะเบียนรถสามหนึ่งหกหนึ่งค่ะ แต่มีไลฟ์สดอยู่สิบกว่านาทีเนาะค่ะแอดยันเอา เอฟ ซี บ่ได้แอดก็เลยต้องไลฟ์สดให้เนาะค่ะ กดติดตามไว้เด้อค่ะกดคำว่ารอเลขธูปนะคะเลขธูปวันที่สามสิบ กันยายนสองห้าหกเจ็ดเด้อ อย่าลืมเด้อมื้อนี้สี่โต สี่โตนะคะสี่ตัว อย่าลืมสี่ตัวนะคะเลขบักเขียบ บักเขียบก็คือน้อยนานนั่นล่ะ พระมาเขียนให้สี่โตใส่หน้าผาก ของแฟนอาจารย์เซียนขาเนาะค่ะ นี่ค่ะ สามเก้าหกสี่เนาะค่ะแคปไว้เบิ่งเด้อแต่ว่าแอดก็สิบ่เขียนลงให้เนาะค่ะเดี๋ยวสิว่าหลายตัวทำไมหลายตัวจังแอดไม่มีทุนที่จะไปจัดเนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเฮาก็ เอาที่โตเฮาชอบเนาะค่ะเลือกเอาแต่ว่าอันนี้น่าสิเป็นเพื่อนบ้านหรือเปล่าสามเก้าหกสี่แต่ว่าหกสี่ก็ตรงกันเนาะค่ะ หกสี่นี่ตรงกับ ที่เพิ่นให้ไว้แล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็มีหกสี่คือกันเนาะค่ะแต่ว่าเลขที่เพิ่นได้ไปบ่ทันได้ออกก็คือเลขหกศูนย์เนาะค่ะหกศูนย์นี่บ่ทันได้ไปเพื่อนบ้านอยู่ดิ อันนี้ห้าน้อยมื้อวัน วันศุกร์บ่วันศุกร์หรือวันหยังนี่ เพิ่นไปแล้วเนาะค่ะเก้าหนึ่งห้าน้อย วี ไอ พี เนาะวันนี้สามหนึ่งหกหนึ่งทะเบียนรถคันใหม่ อย่าเผลอเด้อค่ะเผลอมื้อใดค่ะโอ้ยเพื่อนบ้านเนาะ อันนี้ก็แจ้งข่าวความฝันล่าสุดอัปเดตให้คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นได้รับฟังรับชมกันเด้อค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือ เว้าให้ฟังเด้อค่ะ FC อันนี้คือพูดให้ฟังเนาะค่ะ อันนี้เลขธูปที่จุดอยู่บ้านอาจารย์เจ็ดเก้าห้าอันนี้เว้าไปแล้วเนาะค่ะที่เพิ่นออก อ่า ห้าเก้าหกเนาะค่ะก็คือว่าเสียดายเจ็ดคันเป็นหกนี่อู้สามตัวแตกเนาะค่ะ ก็เอาไม้เนาะค่ะสิไปขอเพิ่นใหม่อยู่ที่วัดเพิ่นเลยค่ะที่วัดเพิ่นเลยวันที่สามสิบมีพิมพ์คำว่ารอไว้เนาะค่ะกดคอมเมนต์ไว้เนาะค่ะ ผู้ใดอยากได้ ก็กดคำว่ารอไว้เลขธูปอาจารย์นี่มีความหมายตลอดทุกงวดเลยไปเพื่อนบ้านตลอดนะบ่แม่นว่าแอดเว้าเอาหรือมโนดิแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง มาจากความจริงเนาะค่ะความจริงที่ เอ่อเห็นมาแล้วเนาะค่ะสำหรับผู้ที่กดติดตามที่ ติดตามในช่องโจพารวยก็สิรู้ก็สิเห็นว่าโอ้ยมาอีหลีตัวละจังซี่จังบ่แม่นว่าเว้าไปโอ้ยจะแม่นเว้าไปเนาะแอดก็ได้จังซี่จังซั่นนี่จังซี่แอดจะพูดจากความจริงเนาะค่ะพื้นฐานจากความเป็นจริงบ่ว่าจะเป็นช่องทางไหนแอดสิพยายามหามาให้ FC เนาะค่ะ อันนี้ทะเบียนรถนี่ค่ะทะเบียนรถ อ่าเพิ่นมีคนเนาะค่ะเอารถเนาะค่ะเอารถมาเปลี่ยน เอารถมาเปลี่ยนให้อาจารย์คือว่าเอารถคันดำอาจารย์ไปแล้วเอารถคันนี้มาเปลี่ยนไว้ให้ก็คือทะเบียนแปดเจ็ดสามหกค่ะ เอารถทะเบียนแปดเจ็ดสามหกมาให้อาจารย์ แล้วเอารถของอาจารย์ไปคันสีดำเนาะค่ะ นี่แต่ว่ามือที่เอามาเปลี่ยนห้าน้อยก็ออกสามหกแอดจำไม่ได้แล้วว่าห้าน้อยใดเนาะ น่าจะมัน พุธที่แล้วไหม ประมาณวันพุธที่แล้วพุธที่แล้วนี่ตรงกับวันที่ยี่สิบห้ามั้ง ห้าน้อยมันออกสามหกนี่ ทะเบียนรถคันที่เอามาเปลี่ยนนี่คือแปดเจ็ดสามหกได้ไงที่เดี๋ยวคันแอดบ่เว้าก็เดี๋ยวก็สิว่าโอ้ยเนาะ คันเว้าก็สิว่าหลายโตเนาะเอ้า ก็เอาไปพินิจพิจารณาเอาทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางเนาะค่ะสื่อกลางหาแนวทางให้กับ FC แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่เป็นเพียงสื่อกลางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้กับทางช่องโจพารวยน้ำแน่เด้อค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ฝากกด ติดตามให้เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนสีดำทั้งหมดนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆเด็ดๆจากทางช่องทางรายการ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะที่กดไลค์กดแชร์ให้ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ หยิบใบใดกลายเป็นโชคเป็นลาภเป็นมันให้ร่ำให้รวยเฮงๆปังๆมันๆสุผู้สุคน อย่าลืมเด้อ FC วันที่สามสิบเลขธูปอาจารย์จ้ะ กดคำว่ารอไว้ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่แล้วค่ะ อัปเดตใหม่ก็สิวันที่สามสิบเนาะค่ะเจอกันใหม่หรือถ้ามีอิหยังดีๆเด็ดๆแอดก็จะมารีบเอามาลงให้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ